ชิมให้ดูนะครับผมนี่นะครับ ไก่ครับ เนื้อขาวๆครับ นี่ครับรสชาติเดี๋ยวชิมให้ดูครับ จี๊ดจ๊าดครับผมเผ็ดเปรี้ยว ครับ สวยงามแล้วนะครับผม
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะทำเมนูไก่นะครับผมตอนนี้หมูแพงเราก็มาทำเมนูไก่กันนะครับผม วันนี้เราจะทำนะครับไก่มะนาวนะครับหรือว่า ไก่นึ่งมะนาวนะครับผมไก่นะครับเราซื้อมาสี่สิบบาทครับนี่นะครับได้เยอะนะครับผมนี่ครับวันนี้เราเลือกใช้ช่วงหน้าอกของไก่นะครับนะครับแล้วก็จะมีมะนาวนะครับมะนาวยี่สิบบาทครับซื้อมา ได้ถุงใหญ่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มะนาวถูกนะครับผม แล้วก็จะมีนะครับพริกขี้หนูนะครับผมนี่ครับพริกแดงจินดาพริกขี้หนูแล้วครับ อ่าแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับถ้าชอบเผ็ดมากก็เลือกพริกขี้หนูสวนก็ได้ครับผมนี่ครับแล้วก็จะมี กระหล่ำปีนะครับผมแล้วก็จะใช้ขึ้นช่ายด้วยนะครับ แล้วก็กระเทียมกลีบครับผมแล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับวิธีทำไก่มะนาวนะครับจะมีวิธีทำกันอย่างไรกันบ้างครับผมติดตามครับ ในส่วนของกระเทียมนะครับเราใช้หั่นแล้วครับแล้วก็สับซอยให้ละเอียดนะครับผม มะนาวนะครับเราก็ ใช้กระชอนนะครับกรองเม็ดนะครับไม่ให้ติดลงไปนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเม็ดติดเวลากินนะครับเดี๋ยวจะ ขมนะครับผม มาถึงขั้นตอนการหั่นเนื้อไก่นะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมก็ควรหั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะครับผม นี่นะครับชิ้นบางๆ พอประมาณนะครับผมไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปครับ มาถึงขั้นตอนการลวกไก่นะครับผมเราก็ตั้งน้ำร้อนนะครับ เมื่อสักครู่เราใส่เกลือป่นลงไปนิดน้อยครับแล้วก็ใส่คนอร์ก้อนครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้ไก่ ของเรามีรสชาติที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ นำไก่ลงมาลวกนะครับผม ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับผม เวลาลวกไก่ไก่จะได้ไม่กินคาวนะครับผม เพื่อนๆจะนำไก่ไปนึ่งก็ได้นะครับผม แต่วันนี้เรานำมาลวกครับ เพื่อในการสะดวกนะครับผม ลวกไก่ให้สุกนะครับ ลวกไก่นะครับผมก็ตามใจชอบนะครับถ้าไม่อยากให้แข็งนะครับก็ลวกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นได้นะครับผมพอสุกๆนะครับ ถ้าใครชอบสุกสนิทก็ใส่สักหน่อยนะครับผมให้สุกสนิทนะครับ อันนี้ครับนี้เราก็จะพอแล้วครับเราก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ ลวกประมาณสองนาทีครับ สองถึงสามนาทีครับผม แต่แนะนำให้ลวกแป๊บเดียวนะครับผมไก่จะได้ไม่แข็งนะครับเวลากินจะได้นุ่มลิ้นครับอร่อยครับผม มาถึงขั้นตอนการทำน้ำยำนะครับผม แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมนะครับลงไปพร้อมกันเลยครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปครับผม น้ำมะนาวนะครับก็วันนี้เราใช้ประมาณห้าลูกครับผม ก็ตามใจ เพื่อนๆนะครับชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากครับผม มันขึ้นอยู่ปริมาณของเนื้อไก่ด้วยนะครับ ถ้าเนื้อไก่มากเราก็เพิ่มมะนาวนะครับเพิ่มพริกได้ครับผม ตามสัดส่วนครับ ใส่น้ำ กระเทียมดองนะครับผมอันนี้น้ำกระเทียมดองครับ เป็นขวดนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ นี่ครับก็ใส่ ใส่ประมาณ ห้าหกช้อนนะครับก็กะ ดูปริมาณของเนื้อไก่นะครับ น้ำตาลทรายขาวครับ นี่ครับใส่หนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆถ้าชอบหวานมากก็ใส่เพิ่มได้ครับผมถ้าไม่ชอบหวานก็น้อยลงนะครับ อ่าเมนูไก่นึ่งมะนาวนะครับต้องออกหวานนิดๆนะครับออกหวานออกเปรี้ยวออกเผ็ดนะครับสามรสนะครับผม แล้วก็จะใส่ผงรสดีลงไปด้วยครับเพื่อความอร่อยนัว มากยิ่งขึ้นครับ เพื่อนๆจะใส่ผงชูรสลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับ นี่ครับซอสน้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปประมาณสองช้อนนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ นี่ครับ หนึ่งช้อนสองช้อน ใส่สองช้อนก่อนครับ เติมน้ำปลานิดหนึ่งครับ เพื่อนๆก็ชิมนะครับพอชิมแล้วก็ถ้าเกิดขาดอะไรเพื่อนๆก็ปรุงตามใจปากตามใจชอบของเรานะครับเพราะเราเป็นคนกินเองครับผม นี่นะครับ ใส่น้ำตาลเพิ่มเล็กน้อยนะครับ แม่บ้านของเราบอกว่ายังไม่ค่อยหวานนะครับผมเพราะว่า ไก่นึ่งมะนาวไก่มะนาวนะครับต้องออกรสหวานนะครับถึงจะอร่อยนะครับ ก็ต้องออกสามรสนะครับอย่างที่บอกครับผม ใส่ใบขึ้นช่ายลงไปครับ ตอนนี้น้ำยำของเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแค่นี้เองครับผมไม่ยากครับเดี๋ยวเรามาจัดจาน นำผักกาดหอมนะครับมาลองให้สวยงามครับแล้วก็ นำกะหล่ำปีนะครับที่เราหั่นฝอยนะครับ ลงไว้ด้านล่างนะครับผม ลงไว้ด้านล่างครับกะหล่ำปีไม่ต้องลวกนะครับผมก็ ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบครับตาม เนื้อไก่ด้วยครับเรา เนื้อไก่มากเราก็ใส่มากนะครับผม ครับแล้วก็ใส่ ไก่ที่เราลวกนะครับเมื่อสักครู่นะครับลงไป ในจานนะครับเดี๋ยวเราจะนำน้ำราด น้ำยำนะครับนำมาราดอีกครั้งนะครับ นี่ครับ จัดจานให้สวยงามนะครับ วันนี้เราใช้ไก่สี่สิบบาทนะครับผมเยอะมากครับผมนี่นะครับเยอะจะเต็มจานแล้วนะครับนี่ครับก็ยังเหลืออีกนะครับผมนี่ครับ ใส่หน่อยครับ ครับคราวนี้เราก็มาราดน้ำยำนะครับผมราดลงไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับราดลงไปเลยครับ เยอะๆครับ นี่ครับ ครับ สวยงามแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่นึ่งมะนาวนะครับหรือว่าไก่มะนาวสไตล์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆของเราในวันนี้นะครับผมนี่นะครับก็เป็นเมนูที่สามารถขึ้นโต๊ะจีนแล้วก็ ทำขึ้นร้านอาหารได้เลยนะครับผมเมนูนี้นะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ทำตามที่ พวกเราได้อธิบายนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเอาครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับผมนี่ครับ ไก่ครับ เนื้อขาวๆครับ นี่ครับรสชาติเดี๋ยวชิมให้ดูครับ อื้อหือ รสชาติมันแบบ สามรสนะครับจี๊ดจ๊าดครับผมเผ็ดเปรี้ยวเค็มครับ อือหือ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบนะครับรสจัดนะครับ แนะนำเลยนะครับเมนูนี้ครับไม่ผิดหวังครับผม ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม Subscribe นะครับผมตอนนี้เรามีสองช่องทางนะครับก็ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันนะครับผม ครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากเข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม นี่ครับจะได้มีแรงกำลังใจทำคลิปดีออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ นี่ครับคลิปนี้ขอขอหนึ่งร้อยไลค์ก็ยังดีนะครับผม